สวัสดีครับ กับบรรยากาศสบายๆนะครับ จาก บทเรียนประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน เกี่ยวกับการบริหารจัดการความรู้ ซึ่งเราก็คง สงสัยกันว่า เอ๊ะ เวลาเราพูดถึงการจัดการความรู้นี้มันเป็นยังไง ในแต่ละสำนักก็จะมี ชุดความรู้ของตนเอง มี concept ของตนเองว่าการจัดการความรู้นั้น เป็นแบบไหนนะครับ สำหรับผมเองจากประสบการณ์ที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความรู้ ผมคิดว่าเราอยากจะชวน ท่านมองเรื่องนี้แบบง่ายๆ แล้วก็เป็น concept ที่ ที่เข้าใจง่าย และผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น คนที่เรียนสูง หรือแม้แต่คนที่เรียนน้อยหรือ ไม่ได้เรียนหนังสือเองก็สามารถที่จะ ใช้หลักการจัดการความรู้นี้ได้นะครับ หลักการจัดการความรู้ตัวนี้เป็น เรื่องที่กลุ่มเครือข่ายสถาบันวิจัยชาวนาได้ใช้ เพื่อ ฝึกฝนกระบวนการของชาวนาให้ มี ศักยภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับ ในเรื่องของการทำงานด้านคุณภาพ ซึ่งคำว่าคุณภาพก็คงไม่ใช่แค่เรื่องสาธารณสุข หรือว่า เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าแม้แต่คนที่เป็นชาวไร่ชาวนาที่ประกอบอาชีพ ก็สามารถสร้างคุณภาพจาก อาชีพของตนเองนะครับ ผมเตรียมสไลด์ตัวนี้ขึ้นมา เป็นสไลด์ที่กลุ่มสถาบันวิจัยชาวนาเราเรียกว่า เป็นการจัดการความรู้เชิงพุทธ คือในศาสนาพุทธเขาพูดว่าความรู้มันมีอยู่สามระดับ ความรู้ระดับขั้นที่หนึ่งก็คือความรู้ที่เกิดจาก การได้ยินได้เห็นได้ฟังได้อ่าน ความรู้ระดับที่สองก็คือสิ่งที่เป็น ความเห็น และความรู้ขั้นที่สามนั่นคือ ปัญญา เรา มาดู PowerPoint แล้วก็วงจรภาพนี้ด้วยกันนะครับ ว่าทั้งสามส่วนนั้น มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วก็สามส่วนนั้นเป็น ส่วนที่ ในความเห็นของผมเองจากที่ได้ใช้กระบวนการนี้มา ผมคิดว่าการจัดการความรู้ มันไม่ใช่การไปแบบ one way แต่การจัดการความรู้นั้นนะมันคือ dynamic การจัดการความรู้มันเป็นเรื่องที่ ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือก็เข้าใจแล้วก็ทำได้ การจัดการความรู้นั้นเป็นเรื่องที่ ทำแล้วต้องเป็นเครื่องมือเพื่อยกระดับ คุณภาพ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดให้ดีขึ้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องงานการนะครับ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับ ใน ความรู้ที่เป็น dynamic แล้วควรจะต้องเป็นวงกลม มันจะต้องวน จะต้องหมุน จะต้องมีความเป็นวัฏฏะครับ มันไม่ใช่ไป one way แล้วจบนะครับ แล้วทุกคนก็สามารถที่จะเป็นทั้งผู้รู้ แล้วก็ผู้ไปเรียนรู้ เพราะมนุษย์ไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่าง ในแต่ละคนก็มีสิ่งที่รู้กับสิ่งที่ไม่รู้ นะครับ ก็ทำยังไงเราจะทำให้คนที่รู้ ได้ไปเล่าให้กับคนที่ไม่รู้ แล้วคนที่ไม่รู้ ก็ได้คิดแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็เป็น ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู สรุปขมวดปมที่ PowerPoint ตัวนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ จะเห็นว่ามันจะดันกันขึ้นเลยนะครับ มีลูกศรตรงกลางอันหนึ่งนะ จากนี้ มานี้แล้วก็มานี้ แต่ไม่จำเป็นว่าจากนี้จะต้องไปนี้ก่อนหรือไปนี้ จากนี้อาจจะชิปขึ้นมาตรงนี้ได้ แต่การชิปตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ผ่านตรงนี้ มันก็อาจจะผ่านแต่มันผ่านเร็วมาก แล้วในขณะที่จากวงนี้ ก็ชิปมาตรงนี้ มันเป็นแบบนี้ครับ ผมยกตัวอย่างเช่น มีคน มาเล่าให้เราฟัง ถึงความงดงามของ จังหวัดอุบลราชธานี มีคนมาเล่าให้ผมฟังนะครับ ถึงความงดงามของจังหวัดอุบลราชธานี ผมได้ฟังแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้น ผมก็คิดใคร่ครวญจนเกิดเป็นความเห็น เกิดเป็นความเห็นยังไงครับ ก็ คิด นึก ภาพตามที่เขาพูดถึงว่าเมืองอุบลนั้นเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นวันต่อมาผมก็เดินทางไป จังหวัดอุบลราชธานี คือผมปฏิบัติการคือเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ผมก็เห็น อุบลราชธานีด้วยตาของผมเอง ก็เป็นปัญญา แล้วหลังจากนั้นผมก็สามารถเอาสิ่งที่ผมเห็นจากการสัมผัสอุบลราชธานี ไปเขียนเป็นหนังสือ แล้วก็มีคนจากปากใต้มาอ่าน แล้วก็ คิดใคร่ครวญจน เกิดเป็นความเห็นหลังจากที่เขาอ่านหลังจากที่เขาคิดใคร่ครวญ แต่ถ้าคนปักใต้คนนั้นยังไม่ไปอุบลเขาก็จะไม่เกิดปัญญาเขาก็จะ เห็นอุบลเพียงแค่ความเห็น นะครับก็เป็นวงจรกันแบบนี้ เอ่อเปรียบเทียบให้เห็นชัดแบบนี้แล้วกันครับบางคนอาจจะงง มีคนเล่าให้ เอาผมเปรียบเทียบเรื่อง ต้นยางนาแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายเพราะยางนานี้ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรดนะครับมีเรื่องเล่าว่าช่วงหนึ่งที่พระองค์เสด็จ ไปยังพระราชวังไกลกังวล ในระหว่างทางพระองค์ก็นั่งรถเลยไปแล้ว แต่พระองค์ก็มองเห็นต้นไม้ยางนาระหว่างทาง พระองค์เห็นความงดงามของต้นไม้ยางนาพระองค์ก็ บอกให้คนขับรถถอย แล้วก็ไป ตรวจดูต้นยางนาแล้วก็ ในเวลาต่อมาได้เอา ตัวที่เป็นดอก ไปเพาะ นะครับก็คือตัวที่เป็นปีก ปีกไข่นกบินนะครับที่มันว่อนลงมาในหน้าแล้งมันจะหมุนปลิวลง เป็นหมุนๆตกลงมาเอาตัวนี้ไปเพาะครับที่สวนจิตรลดา แล้วก็ปลูกที่สวนจิตรลดาแล้วก็เอาไปปลูกที่พระราชวังไกลกังวล ก็เป็นต้นยางนาที่เป็นสตอรี่หนึ่งเกี่ยวข้องกับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมจะเอาต้นยางนามาเปรียบเทียบ กับ การจัดการความรู้แบบนี้ครับ เอ่อ มีคนมาเล่าให้เราฟัง ผมเล่าให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับต้นยางนา อันนี้คือระดับที่หนึ่งครับ แต่หลังจากนั้น ก็เอาภาพถ่ายเกี่ยวกับต้นยางนามาให้ท่านเห็น ดูภาพถ่ายก็ยกระดับขึ้นนะครับจากฟังเป็นยังไงมันไม่ชัดแต่พอ เอาภาพถ่ายมาให้เห็นก็ชัดขึ้น แล้วก็ยกระดับจากภาพถ่ายคือเดินไปดูต้นยางนาก็เห็น จากการ สัมผัสจริงเขาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญาคือเห็นจากการปฏิบัติจากการสัมผัสจากการทำจากการ ปฏิบัติการจริงนะครับก็เป็นแบบนี้ แล้ววันต่อมาพอผมรู้เรื่องนี้แล้วผมก็มาเล่าให้คนอื่นฟังได้นะครับ คนอื่นก็ คิดแล้วก็ไปดูจริงๆ เกิดเป็นปัญญานะครับเป็นต้น ปัญญาจากการเห็นต้นยางนาด้วยความรู้จริงนะครับ จึงขออนุญาตใช้ คอนเทนต์นี้ว่าสร้างคุณภาพด้วยความรู้จริงนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเป็นส่วนหนึ่งของการ สังเคราะห์ที่เราเรียกว่าเป็น tacit knowledge นะครับจะเห็นได้ว่า tacit knowledge หรือความรู้ที่เป็นความเชี่ยวชาญสั่งสมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานยาวนานของแต่ละคน เวลาที่เราเล่าให้คนอื่นฟัง สิ่งนั้นก็จะเป็น ความรู้ที่เผยแพร่เป็น explicit สำหรับคนฟังคนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ สวัสดีครับ